ราศีต่อมาครับ ก็คือ ราศีพิจิก ราศีพิจิกครับ ราศีพิจิกเนี่ยก็ ต้องพูดถึงเพราะว่า ดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวนะครับเหมือนกับชาวราศีเมษนั่นแหละ ดาวประจำตัวครับอังคารเป็นดาวประจำตัวก่อนหน้านี้อังคารเนี่ยอยู่ในเรือนการงานไปเล็งกับดาวเสาร์ราศีพิจิกนะใครที่มีปัญหาด้านการงานในช่วง <laughs> ก่อนหน้านี้นะคอมเมนต์บอกกันมาซะดีๆ <laughs> บอกมาเลยว่าคุณเปลี่ยนงานหรือเปล่า หรือคุณกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานหรือคุณมีการเขาเรียกว่าออกจากที่เก่าย้ายไปที่ใหม่มีการเปลี่ยนงานนะครับหรือว่า มีงานที่ผิดพลาด ทำงานอยู่ที่เดิมแหละงานอาชีพเดิมแต่ว่ามีการผิดพลาดเช่น ถ้าคุณทำงาน ในบริษัทก็อาจจะมี ข้อมูลต่างๆอะไรที่ผิดพลาดนะครับทำงานผิดพลาดอันเป็นเหตุที่ทำให้คุณ ถูกเจ้านายด่า <laughs> นะครับหรือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจทำการค้าขายต่างๆอาจจะมีเหตุเพศภัยที่เกิดขึ้นแบบ ฉับพลันปัจจุบันทันด่วนนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นโดยที่ ไม่ได้ตระเตรียมมาก่อนก็ต้องแก้ไขปัญหากันไปนะครับนี่คือราศีพิจิกนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ครับเพราะว่านะมามีผลกับเรื่องการงานนะครับ แล้วก็ต้องบุกบั่นฝ่าฟันถึงจะแก้ปัญหาไปได้ นะครับก่อนหน้านี้น่าจะเป็นแบบนี้นะชาวราศีพิจิกแล้วก็ข้อดีก็คือคุณเนี่ย สภาวะจิตใจสภาวะอารมณ์เนี่ย ถึงจะโดนกระทำ แต่ก็ยังมีใจสู้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถึงจะโดนกระทำถึงจะเกิดเหตุเพศภัยต่างๆแต่ก็ยังมีจิตใจที่เข้มแข็งกระตือรือร้น เป็นนักสู้ นะ สู้แบบกล้าที่จะแก้ปัญหา นะไม่ได้ปล่อยแบบเอื่อยเฉย นี่คือข้อดีของชาวราศีพิจิก ช่วงนี้ใจสู้ แต่ว่าปัญหามันก็สู้กลับบางทีเพราะว่า คุณมีทั้งดาวอังคารเล็งดาวเสาร์ช่วงที่ผ่านมานะ แล้วก็ดาวมฤตยูก็เล็งลัคนาราศีนะครับ คือเราสู้ชีวิตนะแต่ชีวิตมันก็สู้กลับ ดาวมันสู้กลับ <laughs> มันเป็นแบบนี้ครับ ราศีพิจิกนะครับหมอแม่เราจะบอกว่า หลังจาก18สิงหาคม อังคารย้ายจากการเล็งดาวเสาร์นะครับ เข้าสู่ตำแหน่ง โชคลาภลาภะเนี่ย สิ่งที่คุณอาจจะมองว่า อาจารย์อย่างนี้โอ้เข้าสู่ตำแหน่งโชคลาภแล้วจะถูกหวยป่ะ <laughs> ก็ถ้าใครถูกก็ยินดีด้วยมีโอกาสไหมมีนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นเห็นชัดไปกว่านั้นก็คือตัวคุณครับหลังจากที่คุณต่อสู้บุกบั่นฝ่าฟัน วิ่งชนปัญหา นี่กำลังจะเป็นจุดที่คุณเนี่ยได้ลิ้มรส กับความสุขความสำเร็จบ้างละ นะ คุณจะได้ลิ้มรสมันบ้างละกับความสุขความสำเร็จแล้วก็สิ่งที่ โอ้โหไม่เสียแรงที่ฉันเนี่ยสู้มาก่อนหน้านี้ฉันนี่แก้ปัญหามาก่อนหน้านี้บุกบั่นฝ่าฟันมาก่อนหน้านี้ เดือน2เดือนก่อนหน้านี้ ฉันสู้ แบบที่โอ้โหเอาใจวัดใจนะ อังคารมาเป็นมหาจักรในเรือนลาภะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นลาภผลในชีวิตเข้ามาแต่เป็นลาภผลที่ มันต้องมาจากการบุกบั่นฝ่าฟันของคุณก่อนหน้านี้นะครับ เป็นลาภผลที่ได้มาจากการวิริยะอุตสาหะเป็นลาภผลของการได้ต่อสู้ดิ้นรนมานะครับ บางคนอาจจะก่อนหน้านี้ไปเปิดธุรกิจทำการค้าการขายหรือทำอะไรสักอย่างที่มันต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะแบบขายดีอ่ะหรือว่าคืนทุนเนี่ย ตั้งแต่18สิงหาคมเป็นต้นไปนี่แหละครับไออารมณ์ของการที่ว่าโอ้โห กูขายไม่ดีมาตั้ง2เดือน3เดือนเว้ยเดือนนี้กูขายดีแล้วเนี่ยกูได้ยอดเว้ย อารมณ์แบบนี้มันจะมานะครับอารมณ์แบบนี้แหละ การที่แบบโอ้โหนี่ฉันบุกบั่นฝ่าฟันฉันเหนื่อยมา เยอะมากเลย ฉันบุกเบิกธุรกิจใหม่ แต่ยังเหนื่อยยังไม่เห็นอะไร ช่วงก่อน18สิงหาคมหลังวันที่18สิงหาคมนั่นแหละครับคุณจะเห็นแล้วว่าไอ้สิ่งที่คุณ บุกบั่นฝ่าฟันมาเนี่ยเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเสียเหงื่อ มันไม่ได้สูญเปล่านะครับมันไม่ได้สูญเปล่ามันจะเป็นความสำเร็จให้แก่คุณ ได้ชื่นชมนะครับ แน่นอนครับมันไม่ถึงกับแบบเฮ้ยโอ้โหสำเร็จฉันรวยแล้วแต่ฉันต้องเลิกทำงานไม่เกี่ยวแต่มันจะเห็นว่าสิ่งที่คุณพยายามไปมันไม่สูญเปล่าครับมันจะเห็นเป็นเห็นเนื้อเห็นหนังหมอแมนชอบใช้คำนี้แหละ <laughs> เห็นเนื้อเห็นหนังกันละคราวนี้เห็นเนื้อเห็นหนังเห็นหน้าเห็นหลัง เห็นพร้อมๆกัน มันเป็นแบบนี้ครับนี่คือพิจิกนะความขยันนะ ไม่สูญเปล่านะครับ ก็ค่อนข้างดีนะประมาณนี้นะประมาณนี้